ตัว
ลีเพชรลีสซิ่งจำกัดให้กับท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม
เจ้าหน้าที่ชื่อนเรศจะติดต่อกับลูกค้าภายใน
พี่เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ยผมจะได้เรียก
Okay.
วันนัดหมายในการธุรกรรม
ถูก
สารคามครับ
สัญญา
อ๋อน้องคาย
สารคาม
อ๋อสารคามน้ำบ่ต้องตัวนี่
ครับ
อ๋อสารคามน้ำต้องว้าวผมแล้ววะไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้
ว่าทักเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ ไปแล้วกูบ่ตายกูก็บุญหัวกูแล้ว
เร็ว วิ่งแล้ววิ่งก่อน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  เอ้ยมันยิงตูดแล้วนะ
มันนำยิงข่อยแล้วมาเอาข่อยแน่
ความอีก
โอ้ตายแล้วมันอยู่ในตึกข่อยเมื่อกี้นี่ไหม นะมันขึ้นมานี่แล้วมันขึ้นมานี่แล้ว มันขึ้นมาตึกข่อยแล้ว
อีหยัง
ร้านพี่ชาติปิดแล้วเหรอ
มาเอาแน่
เงียบจริง
มาเอาข่อยแน่
มันคืออะไรวะมี
เอากุญแจรถไป
ต้องซับไป
เอาว่าแม่นบ่
เออพ่อ
โอ้ก็ด่ามันจิล่ะ
เอาตามมากเลย
ครับ
ก็ออกไปติล่ะออกไปโลด โอ้ตายแล้วกู แต่ละกูยิงมันยิงมันก่อนเด้อ
ครับเล่นเกมอยู่ครับ ใช้ Wi-Fi อ่า แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมนี่ก่อนเล่น
ไปก่อนนี้ไปก่อน
Okay.
โอ้ย
อันนี้เลย
คือบอกว่า โอ้ หาคนยำเอ้ย
ผู้ใดบุหรี่พัฒสายปลายบอก
Okay.
แขวนเอามา โอ้ยกูก็ยิงบ่ได้เพราะตัว หาขวมเงย
หาขวบ
Follow me.
เดี๋ยว โอ้ตายเบิดซ้ำโว้ยกูก็บ่ได้ยิงจักเทื่อ
Okay.
ขึ้นตรงนี้ จะฝ่าไปเลยถอเห็นก็ได้
น้ำ สารคามสารคามน้ำว่าต้อง
อืมสารคามเราบ่ต้องแต่นอนหากอย่างเดียว
เอ้ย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 
สารคามเราบ่ต้องแต่นอนหากอย่างเดียวว่าต่อไป แม่นอยู่บ่
แมนแล้วแมนแล้ว
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่
แล้วแมนแล้ว แมนก็แมนแมนก็แมนเดี๋ยวโดนยิงอยู่แป๊บนึง
เออพี่ จัดไปจัดไป น้ำบ่ต้องแต่
ยิง
มันก็คล้ายๆกับบอกงานกับบอกบ่คือกันเด้
ไทยไม่ใช่
คนหนึ่งเขานั่นมัน
โอ้โหเขาวงแล้ว
บอกว่าคือกันเออ เขาว่าไม่คือกันอ่ะ
ของเอื้อยมันเฮ็ดแบบ
บอกว่าคือกัน
คำว่า PCX บ่ อ๋อ
ไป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 
แต่ว่ามัน
ขี่มาแน่ไหม
ต้องไป
ขี่มาแน่
อันนี้อันนั้นหลาย ป้าย ค่ารถยนต์หยัง แต่ว่ามัน
ไม่ได้ยินอะไรตอนนี้ใส่เบาอย่างเดียว
อืม
ใส่เบาคุยอะไรกับในทีมอยู่เนี่ยเจ๊จ้าไปหมดเลยไม่ยินแล้ว
อ๋อ
พูดถึงบริษัท ตั้ง เขาก็ว่า อืม พอ
รถรถ โอ้ตายแล้วผม เหลือเจ็ดตัวเหลือเจ็ดตัว
3M ขาย
อ่าเราไปอยู่บนภูเขาเราไปอยู่บนภูเขาไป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  ขึ้นเขากัน
เบอร์สามเจน
เออ ไปขึ้นเขากันแล้ว
เบอร์สามทำไมจะโหดขนาดนั้น ยูเทค
ไปค่ะ
แล้วก็
งานแต่
ป้า
ยูเทคมันก็คุมเลยแหละแต่
แก
ฮาโตริกันโอ้
มัน
วิ่งลงเหววิ่งลงเหววิ่งลงเหว
ยูเทคก็ใส่ยูเทคก็ นี่มันก็คือ
มีบ้านกับเนี้ย
ปุ๊บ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 
เลย จับได้
เออมันวิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไหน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 ลุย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  เอ้ย โอ้ยโทษทีโทษทีมือลั่นมือลั่นเอาระเบิดไประเบิดควันไปก่อนลูกมั้ย
โอ้ตายสัมห้าขวมึงเอ้ยกลัวสิยิงมันเนี่ยวะ
อยากจ้างคนเขา
โอ้ตายละ
เหมือนเขา บีบคน
คือจั่งซี้ เป็นประเด็นจริงๆเลย เงินเดือนหลาย แต่ให้เด็กน้อยที่เป็น
Watch out!
พนักงาน จับ
เขาไหม
แล้วก็มีหัวหน้าทีม
ตายไปตายไป
คนเก่ามันอยู่ได้อยู่แล้วมันเงินเดือนหลายคนที่อยู่บ่ได้มันเด็กน้อย
แม่น เขาเจ้ายังว่า เงินเดือนเขาเจ้าเงินเดือนเขาเจ้า
ปัญญาอ่อนความคิด
ค่าจ้าง
ฮาโตริอ่ะเราฮาโตริอ่ะ
เออยิง
เราบอกว่า
ยิงนี่ ยิงนี่เลยจังหวะ
เดี๋ยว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 
Watch out!
งานที่
เอาระเบิดไปกินหน่อยหนึ่งลูกมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะเรามองไม่เห็นมันอ่ะ
Help!
บ่มาหัวหน้าจั่งสิช่วยซัปพอร์ตเข้าเครื่องได้
โอ้บักสันดานเออ
แต่บัดนี้
อยู่บนเขาเลยเพื่อนอยู่บนเขาเลยคอยยิง โดนหน่อยโดนหน่อย
บัญ
มันอยู่บนเขาอ่ะ
ดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อยดึงหน่อย
Okay.
ก็มี บัดทีนี้เขาก็สิเบิ่งคน คือจั่ง QA มันก็มีคน
อยู่ข้างหน้าเลยสี่ตัวก็รู้เลยรู้เลย
อยู่แล้ว บ่ให้เฮ็ด
มันอยู่กันกี่ตัว
สี่ตัวสี่ตัวเลยเพื่อนเลยสี่ตัวเลยสี่ตัวเลยรู้แล้ว
สี่อ่ะเอ้ยโดนยิงแล้วมันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้วผมดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ได้หรอได้หรอ เล่นเบรกอ่ะเล่นเบรก
รู้เลยแต่มันอยู่
พยายามเฮ็ด
วงมันอยู่ตรงข้ามกับมันว่ะ
Thank you.
ปุ๊บ
Watch out!
ปุ๊บปั๊บฮาโตรี่เป็นไง
โอ้ยเหี้ยฝั่งตรงข้ามกับมันเลยมีใครมีเออบีเปล่า
ยิงเราอยู่ไหน
ตลาด 600เพราะว่า ถามว่าโดนไปเตือนบ่เป็นนะ ร้อยละ3
มันฮอดลูกค้า ฮอดแก้ว ค่ะคิว
ใช่
ไป
ถึง บอกว่าไง
เราไม่เห็นตัวมันเลยมันยิงเราอยู่ตรงไหนนะ
เป็นเยอะเกิน ร้อยช็อตก็มี100ตรวจครั้งหนึ่ง
งานหาเองค่ะ ก็เลย
แล้ว
เออ
ปวด
มา
เจอแล้ว
หัว
ใช้
ค่ะ จ้ามัน
อย่าลงแล้ว
กัน คน ฝรั่ง
เอากำลัง เดี๋ยว
Okay.
เราโดดน้ำไปเก็บของก่อน เราเจอสมบัติ
Victory belongs to us.
เชิญต่อ เชิญต่อเพื่อนเชิญต่อ เชิญต่อเชิญต่อ
เดี๋ยวเราพอก่อนนะครับโชคดีนะไว้เจอกันใหม่นะอุดร
เอาโป๊ไหนเพื่อน
Okay.
แล้วหาเงินบัดนี้
เราไปนอนแล้วอุดรไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยว
4,000กว่าเหมือนเลย เพราะว่าพักร้อนน่ะ ค่าเลี้ยงเขาหั่น
เขาบอกว่าถ้ามันไม่ได้ไปทำงานไม่มีอยู่
บาท 400
ใช้พักร้อนใช่ไหมก็ไม่ได้
เบี้ยขยัน1,200หมด
โอ้ยมอนนี่ 10ตัว
มีคนบ่มี บ่มีโรงแรม เบี้ยขยัน1,200จนหนูบ่กล้าลางาน
ไปเล่น